เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว MT tv ทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็หลายๆคนก็คงจะ งงนะฮะ มึงเข้าผิดเกมหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะฮะ ก็ต้องขอบอกไว้เลยนะฮะ ก็แอบมาเล่นเกมอีกเกมนึงนะฮะ เป็นเกมแนวสไตล์ MOBA เหมือนกันนะฮะ เป็นเกมแนว MOBA สไตล์สามก๊กนะฮะ ก็ตัวละครจะเป็นสามก๊กนั่นเองนะฮะ ก็เล่นคล้ายๆกันนะฮะ ก็จะมี ในโหมด พี วี พี นะฮะ จะเป็นให้เลือกนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะสามต่อสาม ห้าต่อห้าครับ คล้ายๆกันนะฮะ ก็ มารีวิวนะฮะ เป็นเกมค่อนข้างจะใหม่นะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ผมก็เพิ่งจะโหลดมาเล่นนะฮะ พิเศษความพิเศษของเกมก็คือนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เทสให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงพูดของตัวละครนะฮะ มันจะเป็น เสียงพูดภาษาไทยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยมันเท่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ใครสนใจอยากจะลองเปลี่ยนแนวนะฮะ เปลี่ยนสไตล์มาเล่นแนวนี้ก็ ก็ได้นะฮะ ก็เบื่อเบื่อดอทเบื่ออะไรก็มาเล่นอันนี้นะฮะ แต่ก็ โดยรวมแล้วความเสถียรความอันนี้ก็ยังไม่เท่าดอทเซิร์คิงบัลลังก์สักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนตัวนะฮะ หรือว่าเป็นที่เครื่องผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตการอะไรเงี้ยก็ยังแบบว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากตัวเกมนะฮะ มันยังเป็นเวอร์ชั่น ทดลองเล่นอยู่นะฮะ ยังไม่เปิดแบบ open แบบเต็มตัวนะฮะ ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นได้แค่หนึ่งวันนะฮะ ก็จะมีระบบกิจกรรมทำ quest อะไรต่างๆนานานะฮะ ก็จะมีเปิดของขวัญอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนฮีโร่นะฮะ มันจะเป็นแนวแบบว่ามีอัพด้วยนะฮะ อัพความแข็งแกร่ง อัพเพิ่มประสิทธิภาพอะไรเงี้ย เพราะมันมีในโหมดของ โหมดของเพื่อ dungeon นะฮะ ให้เข้า
อยากชิงที่หนึ่งในใต้หล้าเหรอ
น่ะเป็นที่หนึ่งในใต้หล้านะฮะ เป็นตัวคล้ายๆซุนหงอคงนะฮะ ลิปโป้นะฮะ ลิปโป้ มันจะมีชื่อภาษาไทยบอกเลยนะฮะ ก็ถือว่า ตัวละครค่อนข้างที่จะเท่นะฮะ ก็ ใครสนใจก็ลองมา
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอร่ามขึ้นครองแทน
มันพูดเป็นภาษาไทยนั่นเองนะฮะ ผมก็ ค่อนข้างที่จะแบบประทับใจนะฮะ ก็ เนี่ยครับการเล่นก็จะเป็นใน map map พี วี พี นะฮะวันนี้ก็จะมาลองในสามต่อสามให้ดูนะฮะว่ามัน รูปเกมแบบสามต่อสามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะว่ามันภาพสวยไหมอะไรไงผมแค่จะมา test ให้ test test ให้ดูเฉยๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บนะฮะ ถ้าเสียงพูดผมมัน ดังไปเบาไปก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากไอ้ไมโครโฟนผมไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ ขอเกริ่นๆนิดนึงนะไม่ได้นอกใจดอนศึกชิงบัลลังก์นะฮะแค่มาลองเปลี่ยนแนวสไตล์นิดๆหน่อยๆนะฮะก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็เล่นๆให้มันหลากหลายเพิ่มขึ้นนะฮะเผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะฮะ อยากให้ลอง cast เกมนู้นเกมนี้ก็แนะนำกันมาได้นะฮะก็ยังไงดอทซิงดอทศึกชิงบัลลังก์ผมก็ ก็ยังเล่นปกติแหละฮะ ก็แต่ช่วงนี้ก็ อ่าเปลี่ยนแนวสักนิดนึงฮะจับคู่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ รอดูนะฮะว่ามัน เล่นยังไงระบบเป็นยังไงนะฮะอันนี้ผมแค่มาจะมาแค่ ถุยนะฮะ พูดทำไปทำมาอยู่นั่นแหละ
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
ก็จะมาลองแค่รีวิวให้ชมนะฮะว่าแมปเป็นยังไงนะฮะสามต่อสามนะครับผมจะมาเล่นในสามต่อสามก่อนพอใช้ระยะเวลาสั้นๆพอนะฮะ ก็จะเล่นเป็นฮีโร่ โจมตีกายภาพนะฮะ ก็ skill ก็
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
skill ก็โหดพอสมควรนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ออกเป็นทั้งดูดเลือดและตีเร็วนะฮะ ส่วน item ก็จะมีบอกเป็นภาษาไทยหมดนะครับอันนี้ของผมชื่อ เตี่ยวเหลียวนะฮะชื่อแม่งแปลกๆนะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตั๋งโต๊ะนะฮะ ยองหยวน ฝั่งตรงข้ามก็มีเฮหัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ เสี่ยวเกี้ยว ตัวหยุนอะไร ตัวหุ่น แหมแต่ละชื่อแม่งเป็นภาษาไทยก็จริงแต่แม่งอ่านยากมากๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนชื่อข้างล่างนี่ครับก็จะเป็นชื่อของตัวละเป็นชื่อของผู้เล่นนะฮะ ก็จะมีทั้งคนไทยคนฝรั่งคนไทยมีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมก็เจอบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอเพราะผมก็เพิ่งจะ แบบว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นนะฮะก็มาแล้วนะครับ ไอเทมก็เลือกออกกันได้นะฮะแต่ ชิ้นขั้นต่ำเริ่มแรกจะเป็น อยู่ที่ สองพัน บาทนะฮะเริ่มต้นเราจะยังไม่ได้เงินเราจะได้เงินมาพันกว่าบาทก็ยังออกของไม่ได้ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
เนี่ยเครื่องผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับเนื่องจากบางบางช่วงก็จะแหลกกระตุกพอสมควรนะฮะ จุดจะมีจุดเก็บรูนนะฮะตรงนี้นะฮะบางทีก็จะเป็นวิ่งเร็วอ๋ออันนี้จะเป็นเพิ่มเลเวลนะฮะเห็นไหมจะถ้าเก็บปุ๊บจะเป็นเลเวลสองเลยนะฮะบางทีก็จะเพิ่ม damage บางทีก็จะวิ่งเร็วนะฮะประมาณนี้นะฮะ map ก็จะดูจากทางซ้ายมือด้านบนนะฮะจะเป็นแบบคล้ายๆวงกลมๆเนี่ยแหละฮะ ก็มีสองเลนนะฮะเลนกลางเอาไว้ฟาร์มป่านะครับ ก็ยังไม่รู้จะเจอกับฮีโร่ตัวอะไรนะฮะ
หญิงงามอาภัพหนัก
เป็นฮีโร่ตัวนกนั่นเองนะฮะเป็นสายเวทนะครับนี่ไงเวทใช่ไหมมึงเวทใช่ไหม เล่นแม่งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ นี่ อันนี้มันคือทักษะนะที่ปล่อยสีฟ้าเมื่อสักครู่ไม่ใช่ skill นะครับ
พระขุนพลอยู่ที่ไหน
ก็เราจะเสริมทักษะเราก็ตาม rank ตามคลาสของเราไปเรื่อยๆนะครับ item ชิ้นแรกนะครับที่เป็นรูปมือนี่คือดูดเลือดนะฮะ มันคือ item แนะนำนะฮะ จะออกก็ได้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใจเย็นๆนะเพิ่งจะเริ่มเกมนะครับ เจ้านะครับ
รามขุนพลฝ่ายศัตรู
โอเคเจ้าไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะฮะ อันนี้คือจุดฟาร์มนะครับเห็นไหมจะมีเลขสิบสี่ขึ้นนะครับเป็นสีเขียวคือว่าเราออกดูดเลือดเราก็จะตีดูดเลือดนะฮะ
ระบำเพื่อบ้านเมือง ระบำเพื่อชาติ
ก็ถูกครับออกดูดเลือดมันก็ต้องตีดูดเลือดนะฮะ จะตีลดเลือดก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เอ๊ะพูดไปพูดมาจะเริ่มกวนตีนนะเดี๋ยวท่านผู้ฟังมันจะด่าเอานะฮะ อันนี้ ก็จะมีป้อมทั้งหมดฝั่งละหนึ่งฝั่งละสองป้อมแล้วก็จะถึงเข้าถึงบ้านนะฮะ
พระขุนพลอยู่ที่ไหน
ก็ ค่อยๆรีวิวไปไม่รู้ว่าจะโดนกดจนกากหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เพิ่งจะเล่นนะฮะ โอ้โหฝั่งเขาก็
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันแหละ
เวทแรงเหมือนกันนะฮะ โอ้โห เกือบแต่ไม่โดนฮะ ส่วน skill ulti ตัวนี้แม่งโคตรโกงโกงมากๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้ฟันไปก่อนฟันให้มันตายใจนะฮะ ฟันมันคิดว่าเราสู้มันไม่ไหวนะฮะกด ulti นะครับมันจะเป็นรูปแบบแช่แข็งเลยนะฮะ ในวงกลมเมื่อสักครู่นะฮะ กดซ้ำอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยนะฮะ
หญิงงามอาภัพ
ก็ได้ไปหนึ่ง kill นะฮะ ตอนเรา kill ได้นะฮะหรือว่า รูปในเสียงในเกมก็จะเป็นรูปแบบภาษาไทยนะผมชื่นชอบตรงนี้นะฮะเวลา คิวเวลาเล่นไปก็จะมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทยนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะแต่ในเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากมันยังขัดขัดติดติดอยู่นะก็ยังไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นจากเครื่องหรือว่าเป็นจากตัวเกมนะฮะ
พระขุนพลอยู่ที่ไหน
ก็เล่นก็พอจะเล่นง่ายๆพอสมควรนะอันนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะฮะมาเติมเลือดหลังป้อมได้จะมี
ระบำเพื่อบ้านเมือง ระบำ
ทุกๆหนึ่งนาทีนะฮะเรามาเก็บนะฮะอันนี้ ดาบสีฟ้าก็จะเพิ่ม damage เริ่มต้นสี่สิบห้านะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมั่ว
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะฮะก็ออกออกกันไปนะฮะมันจะมี item แนะนำนะฮะให้เรากดซื้อได้เลยไม่ต้องกดเขาไปทางร้านค้าก็ได้นะฮะหรือว่าไม่ไม่ชอบใจ
ผู้บัญชาการฝ่ายเราตายแล้ว
สังหารนะฮะมันจะขึ้นถ้าสังหารได้มันก็จะขึ้นว่าคนนี้สังหารคนนี้นะฮะเป็นภาษาไทยบอกนะครับ ก็ เห็นมีตัวหนึ่งนะฮะมันมาแอบมาข้างหลังนะดูจากแมปนะฮะสงสัยมันจะมาเล่นเรานะอ้อมหลังนะครับ ตัวนกเหมือนเดิมนะครับ
อยู่ที่ไหน
ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหมตีแรงขึ้นแล้วนะ จะหนีนะฮะนี่โอเคแม่งเลยมันจะหนีใช่ไหม นี่ไง ฆ่าล้างบางนะฮะ <laughs> มันขึ้นมาเท่นะฮะเวลามีการฆ่า
เพื่อบ้านเมือง
เราฆ่าได้เยอะๆนะฮะหรือว่าอะไรนะจะมีรูปไฟขึ้นอยู่บนหัวนะฮะ
เพื่อชาติ
แต่ผม ชอบอยู่อย่างเดียวนะฮะคือว่ามัน เวลาอันเนี้ยมันเป็นภาษาไทยนะฮะเสียงพากย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ
หญิงงามอาภัพหนัก
จุดฟาร์มอื่นๆก็คงจะเหมือนเกม MOBA ทั่วไปนะฮะ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะได้ยินเสียงฝนนิดหน่อยนะฮะเนื่องจากที่บ้านฝนเริ่มตกแล้วนะฮะ ก็ยังตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับอันนี้จุดฟาร์มอันนี้จะเป็น damage นะครับเพิ่ม damage การโจมตีนะฮะ
ร่างขุนพลอยู่ที่ไหน
ก็ มาดูนะฮะ แย่งแม่งเลยนะเติบ เติบเรียบร้อยนะฮะ อีกตัวหนึ่งว่าไงฮะ
อยู่เคียง
ปัง สองตัวฮะที่หนึ่งของทัพนะฮะสองสังหารฮะมันจะขึ้นโชว์เลยนะฮะ
ชีวิต ใจ ระบำเพื่อบ้าน
อีกตัวหนึ่งมานะครับ
ระบำเพื่อชาติ
นี่ไงโดนสตันนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ตามอีกดอกหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ได้สังหารฝ่ายศัตรูนะฮะ ก็ พอจะ รีวิวให้ชมเป็นบางช่วงๆนะฮะจะไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่นะฮะสำหรับวันนี้คงมาได้ใน
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
แมปสามต่อสามก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะจริงๆจะไป แอบตีบ้านมันเลยก็ได้นะฮะแต่ก็ มาให้ท่านผู้ชมเห็นกันก่อนนะฮะว่าแมปพื้นที่เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะฮะสังเกตรูปไฟบนหัวนะฮะถ้ามีการฆ่าหรือโจมฆ่าได้เยอะหรือว่าอะไรนะก็จะ
หญิงงามอาภัพหนัก
มันก็จะมีไฟขึ้นนะเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะฮะ แต่เลือดเราก็เกือบหมดนะฮะเมื่อสักครู่นะฮะเจอกับสายเวท
ระบำเพื่อบ้านเมือง
ที่มันเป็นนกนะฮะ
ระบำเพื่อชาติ
เราก็เริ่มตีเร็วตีแรงขึ้นนะฮะพอเราออก item สองชิ้นนะฮะเป็นดูดเลือดแล้วก็เพิ่มการโจมเพิ่ม damage นะฮะเพิ่มการโจมตีนะเป็นขั้นที่สองนะฮะ item ออกง่ายนะฮะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของ item นะเดี๋ยวผมจะเอาป้อมเลยนะครับ ก็ไม่รอช้านะฮะ น่าจะสำเร็จนะฮะ ยิงป้อมแม่งเลยนะฮะหน้าด้านๆนะฮะ อีกตัวนี้ว่าไงครับ มึงตาย มึงตายนะฮะ มีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห แรงพอสมควรนะมึงเจอกูแน่จืบเข้าไปจืบเข้าไปดิ จืบเข้าไปดิเรียบร้อยหนึ่งตัวนะฮะ ก็เล่นง่ายๆนะฮะสไตล์ MOBA นะฮะสามก๊กนะฮะเป็นสไตล์ได้กลิ่นไอของสามก๊กนั่นเองนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ จะเข้าเลยดีกว่านะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ระบำเพื่อบ้านเมือง ระบำเพื่อ
แต่คลิปเราตายหมดแล้วนะฮะเดี๋ยว ขอกลับไปเติม เอช พี สักแป๊บนะฮะ นะครับไอเทมเราก็จะอัพตามขั้นขั้นขั้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เลือกดูไอเทมที่มันเหมาะสมกับเรานะฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์อ่านเป็นภาษาไทยนะฮะ
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
ก็ป้อมเราโดนโจมตีแตกไปหนึ่งป้อมนะฮะ ตอนนี้ว่าไงครับ ตัวนี้ว่าไงครับ เอาสิมาสิ
ระบำเพื่อบ้านเมือง
ไม่ทันว่ะ
ระบำเพื่อชาติ
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะแต่นี่นะครับถ้าไม่มีคีปมานะฮะเราจะตีป้อม ไม่เข้านะฮะเข้าแต่เข้าน้อยนั่นเองนะฮะแต่ถ้ามีคีปอยู่เราจะตีป้อมได้แรงขึ้นนะฮะ เหมือนว่าแอบมาตีป้อมฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีคีปมานะฮะ ก็เป็นระบบป้องกันการหลอยป้อมนั่นเองนะฮะ
ร่างขุนพลอยู่ที่ไหน
ก็มาดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เข้าไปสับหัวมันนะฮะเป็นเพื่อนเราที่ได้ไปนะฮะ ฮีโร่ตัวที่ผมเล่นนี่เป็นฮีโร่ฟรีนะฮะ
หญิงงามอาภัพหนัก
ประจำสัปดาห์นะฮะหรือเปล่านะมันให้เล่นฟรีช่วงหนึ่งฮะ เพื่อนเราเกี่ยวมาไม่ทันนะฮะ เราเข้าไปตีแม่งเลยนะฮะหนึ่งดอก ตัวนี้โอ้ยโดนสตันนะฮะรู้สึกว่า
ระบำเพื่อบ้านเมือง
รู้สึกว่าจะไม่รอดรอดหรือเปล่ารอดนะฮะ
ระบำเพื่อ
เรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปนะครับ ตอนนี้ก็ป้อมยับหมดแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ
แม่ทัพฝ่ายเราได้ส่งทหารเหนือชั้น
เฮ้ย
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกัน
เข้ามาอย่างนี้นะฮะ ไม่รอดแน่เลยนะฮะเพื่อนเราได้ไปหนึ่งนะครับ ก็ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาช่วยเพื่อนนะครับแต่ดูท่าแล้วตัวเองจะแย่นะฮะ
ร่างขุนพ่อบุญธรรม
โอ้โหโดนฆ่าหนึ่งตัวนะครับ
ข้าขอโทษ
ก็ถ้าเสียงไมค์เสียงอะไรมันเบาไปแรงไปก็ขอขออภัยด้วยนะครับโอ้เข้ามาอย่างนี้
ได้อยู่เคียงข้างท่าน
ไม่น่ารอดนะครับสำหรับเพื่อนเราตัวนี้ฮะ
ชีวิตนี้ข้าก็ไม่เสียใจ
สดไปนิดนึงนะครับ สามหนึ่งก็เอานะฮะ มาดูกันต่อนะฮะเกิดแล้วนะครับ
หญิงงามอาภัพหนัก
ขออภัยเล่นอ่อนไปหน่อยนะฮะ มาตายโชว์ท่านผู้ชมนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ มีเก่งมีอ่อนเป็นธรรมดานะฮะ ตัวนี้ว่าไงฮะ ว่าไงครับ
ระบำเพื่อบ้านเมือง
เสกเลยนะฮะ
ระบำเพื่อ
จัดไปจึบจึบจึบเรียบร้อยหนึ่งตัวนะอีกตัวนึงว่าไงครับ สังหารลังบางเลยนะฮะสองสังหารนะครับมันจะขึ้นโชว์นะมีเสียงภาคด้วยเราใจนะฮะ
เจ้าก็คิดจะอยากได้ข้าเหมือนกันเหรอ
ตามมาดูจุดจบนะฮะมึงเอาป้อมนะเดี๋ยวกูจะไปเก็บตัวข้างล่างโชว์นะฮะ ว่าไงพวก ว่าไงโอ้โหแหลกเหมือนกันเนี่ย จัดไป
หญิงงามอาภัพหนัก
มึงจะไปไหนแล้วสืบเข้าไป เรียบร้อยครับมาตีป้อมต่อนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ขึ้นว่าชนะนะฮะ อย่างสวยงามนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็จะมี ไอ้รูปดับไขว้โชว์นะบวกขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะฮะอันนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ที่เรียบร้อยค่าสิบสองตายหนึ่งนะฮะช่วยเพื่อนสามด้านล่างก็จะเป็น กับเมืองหลักนะฮะก็เล่นอีกหนึ่งเกมนะฮะผมก็จะกดกลับเมืองหลักนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะรูปแบบของเกมนะฮะ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ